สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงทีมเวียดนามกันนะครับ สำหรับทีมเวียดนามนะครับก็มีการมาเก็บตัวที่ประเทศไทยของเราสักระยะแล้วนะครับก่อนที่จะมีอุ่นเครื่องกับทีม B ของสาวไทยของเราก่อนอื่นนะครับทีมเวียดนามต้องบอกเลยว่ามีผู้เล่นที่เป็นระดับอายุน้อยๆนะครับมีหลายคนเหมือนกันนะครับรวมถึงเป็นผู้เล่นที่มีความสูงด้วยนะครับซึ่งความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบก็มี สองถึงสาม คนเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับหากว่าอนาคตนะครับมีการพัฒนาก็จะถือว่าต่อยอดได้สวยงามเลย ในเมื่อวานนะครับที่ผ่านมาทีมเวียดนามก็มีอุ่นเครื่องกับสาวไทยของเราเป็นทีมชุด B นะครับก่อนที่จะพ่ายไป สามต่อสอง ก็เล่นกันอย่างสุดมันเลยนะครับส่วนสาวไทยของเรานะครับก็เลือกใช้ผู้เล่นทีม B ก็อาจจะเป็นการลองระบบทีมแล้วก็อาจจะเป็นทีมหลักที่เล่นในอีกสองรายการที่เหลือนะครับหลังจาก เอ วี ซี ครับซึ่งชุดใหญ่ก็ต้องเตรียมความพร้อมที่จะไปชิงแชมป์โลกต่อไป ในตรงนี้นะครับผู้เล่นของเวียดนามอย่างตัวหลักที่เล่นให้กับลีกญี่ปุ่นนะครับก็ไม่ได้มาด้วยรวมถึงผู้เล่นบางคนนะครับที่ไม่ได้ติดมาด้วยนะครับอาจจะมีเรื่องของอาการบาดเจ็บหรืออะไรแบบนี้นะครับตามที่ข่าวออกมาแต่ก็ยังมีผู้เล่นหลายๆคนนะครับที่มาด้วยก็ถือว่าเป็นการพัฒนาทีมที่ดีนะครับยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูการซ้อมของทีมเวียดนามนะครับอันนี้ต้องขอบคุณคลิปจากคุณยุ้ยทิศวงศ์นะครับที่ทาง Facebook นะครับที่ลงคลิปเกี่ยวกับสาวเวียดนามนะครับก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกัน